สวัสดีค่ะ แม่รีวิวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมารีวิวนะคะมาม่านะคะที่เผ็ดระดับ1ล้านเลเวลนะคะ
ค่ะ
ที่ห่างหายจากเซเว่นไปนานวันนี้นะคะ แม่จะลองมาชิมดูว่าความเผ็ดจะระดับเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
มาแล้วนี่นะคะ มาม่าตัวนี้นะ ความเผ็ดระดับ1ล้านนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่แกะเครื่องปรุงเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองเท ฉีกซองดู
ไม่เอาอะไร
หน้าตาเส้นจะเป็นแบบนี้นะ
ไม่เอาไม่กินอะไรอ่ะ
มาม่า
มาม่าเหรอ มาม่าที่เผ็ดเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอปรุงก่อนนะคะ มาแล้วหลังจากที่เราไปคลุกเส้นมานะ จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ ลองดูว่ามันจะแบบ คำแรกเป็นแบบไหนยังไงนะ คำแรก ที่ชิม ออกหวาน
แม่ นี่มาม่าเหรอ
ใช่ค่ะ หวานก่อนอาจจะแบบลำดับแรกคือจะแบบออกหวาน ที่เราชิมเข้าไปแตะลิ้นคือหวานนิดนึง พอเรากลืนเส้นเข้าไปเผ็ด ยอมรับว่าเผ็ด ขออีกคำหนึ่งแต่ว่าเผ็ดระดับยังเผ็ดระดับทนไหวอยู่ โอเคค่ะ ก็ จริงก็เผ็ดในระดับหนึ่งเนาะ
รีวิวแม่
อร่อยอร่อย
จากนะคะ อันนี้มารีวิว
เดี๋ยวลองให้พี่ลูกพีลองชิมมั่งก็โอเคนะคะ
โอเค
คลิปนี้ก็รู้รสชาติแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงก็คือว่าเผ็ดในระดับหนึ่งเนาะก็เดี๋ยว
แบบหนึ่ง
คลิปหน้านะคะ จะมีอะไรมาให้
ค่ะ
ทำหรือว่าจะให้รีวิวก็ติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เผ็ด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 